สวัสดีครับ วันนี้รายการฮัทถนัดกินนะครับ จะไม่พาไปกินที่ไหนนะครับ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกินเองครับ เมนูวันนี้เป็นสเต็กปลาแซลมอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผักสวนครัวครับที่ผมปลูกไว้เองนะครับผมเรามาเก็บผักกันดีกว่าครับ เอาละครับ เรามาดูผักสวนครัวกันดีกว่าครับผม ตอนนี้ขอให้ดูก่อนครับ อันนี้เป็นใบสะระแหน่ครับ ผมปลูกเองนะครับ แล้วก็อันนี้ครับพริกขี้หนูสวนครับ ผมปลูกเองนะครับเนี่ย วัตถุดิบ2อย่างนี้นะครับ จะใช้เป็นเครื่องปรุงในการทำสเต็กปลาแซลมอนนะครับผม วันนี้มาดูเรื่องสรรพคุณนะครับของใบสะระแหน่นะครับผม มีสรรพคุณช่วยลดอาการไอนะครับ หวัดนะครับ แล้วก็ลดการติดเชื้อนะครับ ในระบบทางเดินหายใจครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ ทำให้หายใจโล่งนะครับผมลดปริมาณน้ำมูกบรรเทาอาการไอละลายเสมหะนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บ พวกพริกขี้หนูกับใบสะระแหน่กันไปเลยนะครับผมครับแล้วเดี๋ยวเราไปต่อดูในครัวดีกว่าครับว่าวัตถุดิบอย่างอื่นมีอะไรบ้างครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ครัวกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมปลาแซลมอนกันเลยดีกว่านะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมเลยนะครับ เอาละครับ อันนี้เป็นปลาแซลมอนนะครับ เป็นแซลมอนเทานะครับผม ได้ทำการขอดเกล็ดอะไรเรียบร้อยล้างน้ำเกลือลดกลิ่นคาวแล้วนะครับ ต่อมาวิธีการนะครับผมก็เอามาซับกระดาษให้แห้งครับ ให้เนื้อมันไม่ชุ่มน้ำจนเกินไปนะครับ เดี๋ยว เวลาทอดน้ำมันมันจะกระเด็นนะครับ ดังนั้นต้องซับให้แห้ง หนึ่งครับ พอแห้งพอได้ที่ใช่ไหมครับ เราก็โรยเกลือนิดนึงครับโรยเกลือนิดนึง เกลือครับเกลือ จึ๊บ โรย ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันแล้วแต่คนนะครับ บางคนถ้าชอบรสจัดก็โรยเยอะหน่อยก็ได้ แต่ผมกินไม่จัดมากนะครับ ก็เลยจะโรยไม่เยอะ ให้มันพอดีพอดีครับ โอเค เดี๋ยวเราดูเรื่องเตาดูครับ ผมจะใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับ ใส่น้ำมัน นิดหน่อย ก็ใช้น้ำมันธรรมดาเนี่ยแหละครับ อ๋อเดี๋ยวเราเปิดเตาก่อนลืมครับลืมเปิดเตา นะดูไฟนะครับ ไม่ต้องแรงมากเอาพอดีพอดีครับ ต่อไปใส่น้ำมันครับ ไม่ต้องเยอะครับ วอร์มกระทะรอให้ร้อนนิดนึง โอเคครับกระทะเริ่มร้อน โรยน้ำมันหน่อย เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวลองเช็คสิ โอเคครับได้ที่แล้ว นัว เราปิดฝา ทำไมผมถึงปิดฝานะครับเพื่อเป็นการอบมันครับ ถ้าอบแบบนี้เนี่ยจะทำให้เนื้อนุ่ม ข้างนอกเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างกรอบข้างในจะนุ่ม แต่ถ้าเราไม่ปิดฝาทอดนะครับ เนื้อมันจะกระด้างมันจะไม่นุ่ม ถึงต่างกันนี่เป็นเทคนิคเลยนะครับว่าทอดยังไงเนี่ย ให้มันอร่อย ให้มันนุ่มให้มันหอม นี่คือเทคนิคปิดฝา แต่ถ้าเราเปิดทอดปุ๊บ มันก็เรียกความร้อนไอตัวในน้ำของปลาเนี่ยมันระเหยออกไประเหยออกไปมันจะทำให้เนื้อกระด้างแต่นี่ยังเก็บความชุ่มชื้นมันอยู่ แล้วทำให้ปลามันสุกเร็วด้วย นะ เอาละครับตอนนี้เปิดฝามาแล้วครับ แต่ผมมีการพลิกไปพลิกมานะ มีการตัดต่อแล้วตอนนี้มันเริ่มจะสุกแล้วเนาะเราก็โรยพริกไทยดำครับ พริกไทยดำเนี่ยมีส่วนช่วยนะครับในการ รักษาอาการหวัดนะครับผม ช่วยรักษาการไอแล้วก็ช่วยลดเขาเรียกอะไรเชื้อไวรัสนะครับตามธรรมชาตินะครับมันจะมีส่วนช่วยในการยับยั้ง นะ เสร็จแล้วก็อบต่อครับโรยพริกไทยเสร็จปุ๊บเราก็อบต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยว พลิกไปสัก2 ที 3 ทีก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็สุก ง่ายไหมครับ คือจริงๆคนไม่ต้องทำอาหารเป็นเลยก็ได้ครับพื้นฐานง่ายๆเบเบเนี่ยครับใครๆก็ทำได้ เดี๋ยว รอดูตอนเสร็จกันเลยดีกว่านะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับอบเสร็จเรียบร้อยตอนนี้สีออก ส้มสวยเลยนะครับผมเตรียมตักขึ้นจานได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่โต๊ะอาหารกันเลยนะครับผม โอเคครับมันฝรั่งสุกแล้วไหนมาดูซิเป็นยังไง นัวเหลืองสวยเลย ไหนลองทัพพีมคนดูซิ นัวกรอบ <laughs> เดี๋ยวเรา จัดขึ้นโต๊ะครับเดี๋ยวเราไปที่ห้องกินข้าวกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับเสร็จเรียบร้อยครับเหลือแค่ตกแต่งจานนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรามา โรยหน้าครับเป็นกระเทียมครับ กระเทียมครับผมมีคุณสมบัตินะครับผม ช่วยนะครับเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายนะครับเราก็โรยลงไป นะครับป้องกันไข้หวัดยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสแล้วก็แบคทีเรียเชื้อรานะครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับเนี่ยแต่ผมชอบเยอะโรยเยอะหน่อยขึ้นอยู่ใครชอบนะครับ กระเทียมนะครับเป็นกระเทียมสดครับผม ต่อมาพริกขี้หนู นี่เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ ก็มีคุณสมบัตินะครับลดปริมาณน้ำมูกนะครับบรรเทาอาการไอละลายเสมหะนะครับผมทำให้หายใจโล่งถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย เนี่ย ต่อมานะครับใบสะระแหน่ครับผม ช่วยบรรเทาอาการหวัดนะครับผมไอลดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะครับ ต่อมามะนาวครับ มันมีวิตามินซีนะครับช่วยบรรเทาอาการหวัดนะครับผมทำให้หายหวัดหายเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมเอาละครับตอนนี้ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวรอเรามานะครับมาชิมกันดีกว่านะครับผมแต่ว่าก่อนจะชิมนะครับ เรามาทวนกันก่อนดีกว่านะครับผม ว่าการทำสเต็กปลาแซลมอนของเราเนี่ยเริ่มต้นอะไรบ้างหนึ่งนะครับ เอาปลาที่หั่นชิ้นเรียบร้อยเนี่ยเราขอดเกล็ดเสร็จ แช่น้ำเกลือแป๊บนึงนะครับแล้วก็ล้างเพื่อล้างกลิ่นคาวออก เมื่อล้างเสร็จปุ๊บเอากระดาษซับปลาให้แห้งนะครับผม เพื่ออะไรนะครับเพื่อถ้าเกิดมันมีน้ำลงไปทอดน้ำมันเดี๋ยวมันกระเด็นนะครับหรือว่าเดี๋ยวทำให้ มันเนื้อไม่สวยอะครับคือถ้ามันเปียกมากๆนะครับ แล้วก็เอากระดาษเช็ดให้แห้งแห้งเสร็จปุ๊บโรยเกลือนิดหน่อยครับโรยเสร็จตั้งกระทะให้ร้อน เอาแซลมอนวางไว้ในกระทะปิดฝาปิดเพื่ออะไรครับ ปิดเพื่อ ให้มันอบและให้มันสุกได้เร็วขึ้นทำให้เนื้อมันชุ่มฉ่ำคือข้างนอกเนี่ยมันกรอบข้างในเนี่ยมันชุ่มฉ่ำเนื้อมันจะไม่กระด้างคือจะบอกว่ากรอบก็ไม่ใช่นะครับอันนี้อาจจะอธิบายแบบเนื้อมันจะแน่น กัดได้แบบเต็มปากเต็มคำนะครับแต่ถ้ากระด้างเนี่ยกัดปุ๊บ ข้างในมันจะไม่มีน้ำมันจะแห้งแบบไม่อร่อยเลย แต่การทอดมันขึ้นอยู่แล้วแต่คนนะครับของผมเนี่ยชอบกินแบบแห้งข้างนอกมันแห้งข้างในมีน้ำแต่บางคนอาจ จะทอดแบบไม่ต้องสีแบบเข้มกว่าผมไม่ต้องเข้มแบบผมนะอ่อนนิดนึงเนี่ยอันนี้คือมันจะชุ่มด้วยทั้งเนื้อหมดเลย มันขึ้นอยู่ความชอบนะครับ เมื่อทอดเสร็จนะครับ ใกล้จะสุกต้องอย่าลืมนะครับโรยพริกไทยพริกไทยดำเนี่ยมีสรรพคุณอะไรครับจำได้ไหมครับจำได้ไหมครับ ผมว่าจำไม่ได้แน่ๆเลยใช่ไหมครับผม <laughs> พริกไทยนะครับมีฤทธิ์นะครับในการบรรเทาอาการ ไอนะครับผมช่วยรักษาอาการไอนะครับแล้วก็มีช่วยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้ไม่ให้มีแบคทีเรียตามธรรมชาติเนี่ยเข้าในร่างกายคือง่ายๆครับเราจะมีภูมิคุ้มกัน นะครับ เมื่อทอดเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บโรยพริกไทยแต่ต้องเน้นย้ำอีกทีนะครับตอนใกล้สุกเพราะถ้าสุกไปเลยโรยพริกไทยปุ๊บ เดี๋ยวมันก็เนื้อจะไม่เข้า พอเสร็จแล้วปุ๊บ สุกเอาขึ้นมาเสร็จ เตรียมจานมีผัก นะครับใส่ผักใส่เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายนี่ทำไมผมถึงต้องใช้อบ นะครับ หนึ่ง มันทอดแล้วน้ำมันจะอมน้ำมันมากๆเนี่ยถ้าเรากินพวกน้ำมันมากๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ ผมเลยใช้การอบ แต่เน้นนะครับเฟรนช์ฟรายเราจะต้องเป็น อันใหญ่อย่าเส้นเล็กถ้าเส้นเล็กเนี่ยไม่อร่อย เส้นใหญ่ถือว่าโอเคนะครับแต่บางคนกินแล้วอาจจะไม่ชอบนะอันนี้ผมก็แล้วแต่ แล้วมันประหยัดด้วยถ้าใช้น้ำมันเยอะๆเงี้ยใช่ไหมเราทำกินคนเดียวน้ำมันเหลือบานเลยแต่ถ้าอบ ไม่ต้องใช้น้ำมัน ถือว่าเราประหยัดต้นทุนไป ใช่ไหมครับ แล้วสิ่งสำคัญโรยเครื่องหน้าเครื่องมาเนี่ยคือมีอะไรครับใบสะระแหน่นะครับใบสะระแหน่เนี่ยช่วยบรรเทานะครับอาการหวัดไอ ลดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ นะ แล้วก็อะไร พริกขี้หนูสวนนะครับผม ทำให้ การระบบการหายใจนะครับมันโล่งขึ้นลดปริมาณน้ำมูกบรรเทาอาการไอละลายเสมหะ นะ เสร็จแล้วก็กระเทียมเนี่ยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายป้องกันไข้หวัดและยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา นะ วันนี้เรากินของนี่มีประโยชน์ไหมครับ เพราะตอนนี้ เราจะต้องดูแลสุขภาพนะครับผม คือ ในเรื่อง จะพูดยังไงดีครับ คือสิ่งที่พวกเนี้ย มันก็ต้องมีบำรุงสุขภาพร่างกายเราด้วย ใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้หนึ่งเราต้องใส่หน้ากากเจลล้างมือ แล้วต่อมาในเรื่องภายในเรื่องร่างกายเราก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์มีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกายเรา ใช่ไหมครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ได้มากได้น้อยอย่างน้อยเราก็ยังถือว่าดีนะครับที่เราได้ทำใช่ไหมแล้วตอนนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยไปไหนอะไรก็ไม่ได้แล้วด้วยผมก็ต้องอยู่บ้านทำอาหารกินเอง แล้วบอกนะครับผมทำอาหารไม่เก่งนะครับแต่เนี่ยผมเริ่มมาเสนอเมนูง่ายๆครับ ที่กินและอร่อย เรามาลองกินกันเลยดีกว่านะครับคุยกันมานานแล้ว โอ้โห อยากให้ผู้ชมนะครับได้กลิ่นจริงๆเลยกลิ่นนี่หอมมากนะครับหอมพริกไทย หอมเนื้อปลา ปลาแซลมอนเนี่ยผมใช้ปลาแซลมอนเทา เนื้อมันจะนุ่ม อร่อยนะครับผม เนื้อมันแน่นข้างในมันชุ่มฉ่ำ อยากให้ทุกคนลองมากินจริงๆเลย เนี่ยให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับข้างนอกกรอบ แต่ข้างในเนี่ยมันยังมีน้ำมีความชุ่มฉ่ำ กินแล้วฟินจริงๆ มีแก้มกระเทียมมีพริกไทย แล้วของ บางอย่างเนี่ยผมก็ปลูกเองใช่ไหมเรื่องสารเคมีเราก็ไม่ต้องกลัวกินสดได้ใช่ไหม ผมขนหัวว่า กินสดก็ไม่ดี เพราะมียาฆ่าแมลงมีเชื้อโรคมีอะไร ใช่ไหมอันนี้ผมรับประกัน ปลูกเองสาระแหน่ ใช่ไหมครับกับพริกขี้หนูสวน แล้วกินสดได้ เพราะกินของบางอย่างเนี่ยสรรพคุณมันต้องกินตอนสด เพราะบางครั้งว่าสรรพคุณบางอย่างเนี่ย จริงเท็จประการใดผมก็ไม่รู้เพราะว่าถ้ามันผ่านความร้อนเลยเนี่ย คุณค่าทางสารอาหารที่เป็นสรรพคุณมันหายหมด เฟรนช์ฟรายครับ มันหอมมันนะครับเหมือนมันมันอบมาเนี่ย คือมันต่างกันครับทอดเนี่ยมันจะกลิ่นออกน้ำมันหอมจะกลิ่นเป็นน้ำมันออกมาแต่นี่มันจะไปกลิ่นเนื้อมันโดยตรงๆ คือถ้ากินก็คือรสสัมผัสของ มันฝรั่งมันโดยตรง มันจะกรอบนอกนุ่มในเหมือนกันครับ รสชาติเนี่ย มันต่างกับน้ำมันเยอะ ถ้ากินเนี่ยถ้าคนมากินอยากให้ลองชิมลองอบแบบนี้แต่เน้นย้ำนะครับ ต้องเส้นใหญ่อย่าเอาเส้นเล็ก ต้องชิ้นนะ เฟรนช์ฟรายมี2แบบไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก กรอบหอมอร่อย ใครอยู่บ้านว่างๆเนี่ยตอนนี้เราไปไม่รู้จะไปไหนเนี่ยลองมาทำกันดูนะครับเมนูไม่ยากเลย ไม่ยาก ใครบอกทำอาหารไม่เป็นเนี่ย แนะนำเมนูนี้เลย แต่พริกขี้หนูสวนนี่ไม่เผ็ดนะครับ นะใกล้ๆ อร่อยบีบมะนาวนิดนึงโห เยี่ยมเลย โอ้ กรอบอร่อย เหมือนตอนนี้บางคนพูดทำอาหารไม่เป็นทำไข่เจียวเป็นอย่างเดียวตอนนี้พูดคนอื่นได้นะครับ ผมทำอาหารอย่างอื่นไม่เป็น นอกจากทำสเต็ก นะดูมีระดับไหม สเต็กแซลมอนด้วย ไปไหนบอกผมทำสเต็กเป็นนะ ดูมีระดับเลยนะครับ บอกทำข้าวไม่เป็นอ่ะทำแต่สเต็กแซลมอนเป็นอ่ะ รู้ไหมล่ะ อร่อยจริงๆ จากทุกคนมาลองทำกินนะ เยี่ยม แล้วอยากบอกนะ น้ำมันที่เหลือจากการทอดเนี่ย มันจะกลายเป็นน้ำมันปลาออกมา เอาไปผัดกับข้าวต่อได้นะครับ รสชาติหอมมากเลยนะครับน้ำมันจากแซลมอนออกมาเนี่ย หอมจริงๆนะ เอาไปผัดหมูผัดอะไรได้ต่ออีกเยี่ยมเลย เอาละครับ รายการฮัทถนัดกินนะครับผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันนะครับผม ไม่มีใครดูแลตัวเราเองได้ดีเท่ากับตัวเราเองนะครับ ดูแลสุขภาพกันนะครับสวัสดีครับ